ขอต้อนรับสู่สรุปผลการปฏิบัติงานของส่วนจัดการต้นน้ำ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิทยาลัยพาณิชยการเชียงราย ได้จัดกิจกรรม ดอกหญ้าอาสาลดภาวะโลกร้อน ณ หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำแม่จัน ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทางหน่วยอบรมได้ให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันไฟป่า แก่เยาวชนดอกหญ้าอาสาลดภาวะโลกร้อนในครั้งนี้ด้วย และในบ่ายวันเดียวกัน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เกิดพายุฤดูร้อน บริเวณหน่วยจัดการต้นน้ำแม่งา เป็นเวลา สามสิบ นาที ทำให้อาคารสำนักงาน บ้านพัก ซุ้มประตู และแปลงปลูกรอบบริเวณหน่วยงานเสียหาย ต้นไม้ล้มขวางเส้นทางเข้าหน่วยเป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำแม่จัน ร่วมกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ชุดสัมพันธ์มวลชน สามสองศูนย์หก โดยร่วมกับอบต.ป่าตึง สาธารณสุข โรงพยาบาลส่วนตำบล ห้วยมะหินฝน ณ สนามโรงเรียนบ้านห้วยหินฝน ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายประชัน มีบุญ ผู้อำนวยการส่วนจัดการต้นน้ำและคณะ เดินทางไปยังหน่วยจัดการต้นน้ำดอยปางหนุน เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งรับฟังปัญหาและให้แนวทางแก้ไข โดยมีนายธวัชชัย ธนโรจน์รุ่งเรือง หัวหน้าหน่วยให้การต้อนรับ หน่วยจัดการต้นน้ำดอยปางหนุน ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำแม่คำ ป่าน้ำแม่สลอง และป่าน้ำแม่จันฝั่งซ้าย ท้องที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ดำเนินการในพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาแม่จัน พื้นที่รับผิดชอบประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร ระยะทางจากจังหวัดเชียงราย หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ถึงที่ทำการหน่วย จากนั้นช่วงบ่าย ได้เดินทางไปยังหน่วยจัดการต้นน้ำแม่คำ โดยมีนายณัฐพลบุญล้วน หัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่หน่วยให้การต้อนรับ พร้อมทั้งนำเสนอผลปฏิบัติงาน และพาตรวจเยี่ยมบริเวณหน่วยงาน หน่วยจัดการต้นน้ำแม่คำ ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำแม่คำ น้ำแม่สลอง และน้ำแม่จันฝั่งซ้าย ท้องที่ตำบลแม่สลอง ในตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ดำเนินการในพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาแม่จัน ประกอบด้วย ลุ่มน้ำย่อยแม่คำ ลุ่มน้ำห้วยหก ห้วยหมาก ห้วยหยวก เนื้อที่รับผิดชอบ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำแม่จัน ได้ให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ชุมชนบำบัดผู้ติดยาเสพติด โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติสุข ชุดสัมพันธ์มวลชน สามสองศูนย์หก เข้าร่วมกิจกรรม ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที หน่วยจัดการต้นน้ำแม่ต๋ำ ร่วมประชุมหารือ แนวทางการทำงานร่วมกับหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องที่จังหวัดพะเยา หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำแม่จัน ร่วมกับอบต.หนองปะกอ โรงเรียนหนองปะกอ โรงเรียนป่าซางงาม โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา และเจ้าหน้าที่ทหารชุมสัมพันธ์มวลชน สามสองศูนย์หก จัดโครงการอบรมค่ายเยาวชนต้านยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หน่วยจัดการต้นน้ำแม่จัน แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยจัดการต้นน้ำขุนลาว ร่วมกับหน่วยงานสนาม สังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้า ร่วมจัดงานเวียงป่าเป้าดีดี ณ วัดป่างิ้ว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอดิศักดิ์ดอกแก้ว หัวหน้าหน่วยจัดการต้นน้ำขุนลาว ร่วมพิธีสืบชะตาป่าไม้และสายน้ำแม่กวงแม่ลาว ณ ศาลเจ้าแม่นางแก้ว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยจัดการต้นน้ำแม่ยาว ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ยาว ประชุมรับฟังความคิดเห็น และแนวทางการจัดการขยะชุมชนบ้านยะฟู หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นชุมชนบนพื้นที่สูง ที่อาศัยบนต้นน้ำแม่ยาว และเป็นแหล่งท่องเที่ยวในรูปแบบโฮมสเตย์ของตำบลแม่ยาว สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอดิศักดิ์ดอกแก้ว หัวหน้าหน่วยจัดการต้นน้ำขุนลาว ร่วมงานโครงการจักรยานเพื่อเด็กไทย จากใจการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
เธอคือทางแห่งรัก เชื่อมให้คนมีฝัน เชื่อมให้ปัจจุบันกับอนาคตนั้นได้ใกล้กันยิ่งกว่า